ใครที่อยากจะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และอยากหารายได้เสริมนะครับ ผมแนะนำให้เพาะเลี้ยง นี่เลยนะครับ เห็นไหมครับพี่น้องเห็นไหม อ่า นั่นก็คือพวกผึ้งนะครับ เราเลี้ยงผึ้งเสริมนะครับ เราก็จะมีรายได้ เพราะว่าผึ้งเนี่ยเขาจะได้รับการผสม แต่ว่าต้องมีแปลงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ทยอยปลูกหลายๆรุ่นนะครับ เพื่อให้เขาเนี่ย ได้มีเกสรนะครับ เกสรมันจะรู้สึก จะจะมีเขาเรียกว่าเป็นขี้ผึ้งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าน้ำหวานเนี่ยเราให้เสริมอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นน้ำหวานที่ออกมากลิ่นคล้ายๆน้ำผึ้งนะครับ ที่จริงแล้วไม่ผิดเลยนะครับ ที่ มีคนเขาพูดว่าช่วงนี้ อย่าต่อเลยน้ำผึ้งป่านะครับ โดยเฉพาะน้ำผึ้งเดือนห้า เพราะอะไร น้ำตาลมันแพงนะครับ ถ้าเกิดเราเลี้ยงผึ้งเราก็จำเป็นต้องให้น้ำตาลนะครับตัวนี้เป็นความคิดที่ถูกต้องแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เสริมด้วยน้ำตาลนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะได้รับ น้ำตาลเพียงพอหรือเปล่านะครับ เราก็ต้องให้น้ำตาลเข้าไปด้วยนะครับ แต่ว่าเรื่องเกสร ที่ผึ้งไปหามาเนี่ยจำเป็นนะครับสำคัญเขาเรียกว่าเป็นตัวหลักเลยนะครับ พวกนี้นะพวกเกสรพวก เขาจะเอาไปสร้างเป็นกลุ่มขี้ผึ้งนะครับ กลุ่มพวกเป็นสารอาหารนะครับ ก็จะให้เป็นน้ำตาลให้พลังงานไปนะครับ ส่วนกลิ่นนะครับ เราก็เหมือนใส่กลิ่นสังเคราะห์นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นกลิ่น แท้จริงของผึ้งเลยนะครับนี่